ป่าผักกูดงาม5ดาว ป่านี้ให้คะแนน5ดาวจ้า สวยมาก ฟินมาก แต่ละกอแม่เจ้า เบิ่งเอา พี่น้อง ถ้ามีคนช่วยกินเนี่ยเนาะ มีฝรั่งเขาเดินออกกำลังกายค่ะทุกคน เขาถามมันว่า <laughs> เธอคือคนไทยใช่ไหม <laughs> มันเลยบอกว่าใช่ เธอเก็บผักไว้กินเหรอ <laughs> เหมือนเขารู้ว่า เออ ไอ้พวก <laughs> มีแต่ไอ้พวกคนไทยแหละเก็บ เขาก็เลยบอกว่าเธอรู้ไหมว่ามันกินเยอะไม่ได้นะ วันเลยบอกว่าอ๋อฉันรู้ฉันเก็บอันอ่อนๆ คือเขาจะบอกเราอะค่ะ เป็นฝรั่งที่อายุมากแล้วนะคะ เขาจะบอกเราว่าต้องเก็บยอดอ่อนเท่านั้นนะ ก็คือฝรั่งเขาที่เขากินผักนะคะ เขาจะไม่กินที่มันแตกเป็นใบแล้วค่ะ นี่เขาจะเก็บแต่ไซส์นี้ค่ะทุกคน เขาก็เลยบอกว่าเธอเก็บแต่อันเล็กๆของมันเท่านั้นนะ มันเลยบอกว่า ใช่ๆฉันจะเก็บแบบนี้แหละ ดูทุกคน โอ้ย งามมากอะไซส์กำลังเก็บมันๆเลยนะคะ ส่วนฉันรู้กว่านั้นอีกค่ะ อยากจะบอกคุณฝรั่ง ฉันรู้ว่า นี่อวบๆแบบนี้คืออร่อยสุด แล้วก็ฉันรู้ว่าแบบเนี้ยเก็บง่ายสุดนะคะทุกคน วันนี้วันก็จะเก็บไปประมาณ10ลิตรทุกคนเอ้ย หยุด2วันน่าจะได้นั่งล้างผักกูดอย่างเดียวค่ะ สวยมาก นี่คือกำลังอ่อนกินได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบยาวๆเนาะส่วนเราเนี่ยเก็บอ่อนๆอย่างเดียวโอ้ยอวบมาก แน่นมากค่ะ ตลกฝรั่งถามเธอคือคนไทยใช่ไหม เขาอยากจะพูดต่อว่า ฉันเห็นแต่พวก <laughs> คนไทยเท่านั้นที่เก็บ <laughs> อายฝรั่งได้เนี่ย ลงไปข้างล่างเยอะมากค่ะทุกคน เราเก็บจากที่สูงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ต่ำค่ะทุกคนจ้ะ พระอาทิตย์ขึ้นข้างหลังนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นมุมสวยๆ ต้องหามุมเก็บผัก สวยมาก สามกอนี้นะคะ ก้านใหญ่มาก ทุกคน มันอยู่ใต้ตอเก่า สะออนสะออน กว่าก้านแบบว่าอวบมาก โอ้ย ให้ดูตอนนี้ค่ะ สวยมากทุกคน วันนี้เราได้แต่ไซส์แบบแซ่บๆ กอแน่นๆ ดูกอนี้ งามมาก ดู เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว เราได้ไปเยอะแล้วนะคะทุกคน เรียกว่าเพียงพอสำหรับวันนี้น่ะ ทุกคนคือปีนี้น่ะ วันเก็บไปพอสำหรับกินแล้วค่ะ น่าจะได้ 20 ลิตรแล้วนะคะ แต่ผักกูดก็งามมาก เราเรียกว่า <laughs> ต้องเก็บแบบพอเพียงทุกคน แม้ว่าเราจะอยากเก็บเยอะแค่ไหน ถ้าเรากินไม่หมดน่ะ ก็เสียดายค่ะ ทำใจจริงๆนะคะ สวยมาก เก็บฟินมากเลยค่ะป่าวันนี้ สำหรับวันนี้พอแล้วนะคะทุกคน วันเก็บไป1ถังแล้วค่ะ ถังนี้ก็3ลิตรได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปล้างต้มลวกเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอบหน้า เรามากันใหม่นะคะทุกคนจ้า
วันนี้เราปั่นจักรยานไปเก็บผักกูดนะคะ ขากลับพาปั่นจักรยานเข้าในหมู่บ้าน ดูดอกแอปเปิลจิ๋วสีชมพูสวยมากเลย
นี่คือแอปเปิลจิ๋วลูกสีแดงๆที่เราเก็บกินครั้งแรกปีที่แล้วนะคะ เพิ่งรู้ว่ามันกินได้ เพิ่งรู้ว่านี่คือแอปเปิลจิ๋วทุกคน เดี๋ยวปีนี้ได้ชิมกันอีกแน่นอน ดอกสวยมาก ดอกบานเร็วร่วงเร็วมากค่ะ วิธีการล้างผักกูดที่ง่ายที่สุดนะคะทุกคนต้องมานั่ง ปล่อยให้มันเหี่ยวสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราจะดึงไอ้ เรียกว่าขุยสีเขียวๆเนี่ยนะคะ ออกก่อนที่เราจะไปล้างค่ะ ทีนี้ล้างง่ายเลยค่ะ พี่ๆน้องๆที่เก็บผักกูดทำแบบนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยวันจะใส่แช่น้ำเลยเพื่อให้ไอ้ขนสีน้ำเงินเนี่ยนะ เอ้ยน้ำตาลจ้า มันร่วง แล้วเราก็ค่อยๆล้างออกหลายน้ำเลยค่ะ กว่าจะสีน้ำตาลจะหายไป ทีนี้พอวันมาทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆแบ่งเป็นชุดเป็นชุด ไม่ต้องเยอะมาก ไปแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก็จะได้ผักกูดแบบนี้ที่เราเอาขนสีน้ำตาลออกหมดนะคะ แล้วก็อันนี้วันแช่ไปรอบที่แล้วก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ทีนี้เราจะไม่เห็น เส้น ขุยสีน้ำตาลใหญ่ๆเยอะๆแล้วนะคะ เราจะเห็นแค่เล็กๆแบบเนี้ย อันนี้คือล้างรอบที่1นะคะ ต้องให้สีน้ำตาลนี้ออกให้หมดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ก็ดูจากน้ำที่เราล้าง อันนี้รอบที่1เราจะพักไว้แล้วล้างรอบ2รอบ3นะคะ ส่วนน้ำที่เราล้างผักกูดสวีเดนเขาจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากๆเลยค่ะ วันก็จะใช้ในการรดต้นไม้ต่อค่ะ อันนี้ล้างรอบที่1ค่ะ ต้มในน้ำเดือดนะคะทุกคน ประมาณ 2-3 นาทีสำหรับคนที่จะเอาเก็บไว้แช่ช่องฟรีซไว้แกงนะคะสำหรับคนที่จะกินเลยก็ต้ม ประมาณ 3-5 นาทีค่ะ ถ้าน้ำเดือดๆคือต้มประมาณ 3 นาทีได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาออกนอกน้ำเย็นค่ะ เราก็จะเตรียมน้ำเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะคะทุกคน มันจะได้เป็นสีเขียวๆสวยๆแบบนี้ ก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้เย็นค่ะ ก็เอา ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเอาใส่ถุง ใส่ตู้เย็นค่ะ เวลาเราไปเก็บผักกูดทีนึงนะคะ วันนี้ได้มาประมาณ 3 ลิตร ใช้เวลาทำทั้งวันเลยค่ะ ล้างน้ำ3รอบ 4รอบก็ดูจนกว่าว่าไอ้ ขุยสีน้ำตาลของเขาออกหมดหรือยัง อันนี้ก็คือออกจะหมดแต่ไม่สามารถออกให้หมด 100% ได้นะคะ เราต้องแช่เขาไว้ให้เขาแบบบวมน้ำอะค่ะ แล้วเขาจะหลุดออกมา จากใจของยอดผักเอง เสร็จแล้วก็ เอาทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ ก่อนจะเก็บใส่ถุงใส่ช่องฟิตนะคะ เวลาเราจะเอาออกมากิน แกงส้มก็คือแกงได้เลย ถ้าจะยำเอามานึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ
หลังจากเราไปเก็บผักมานะทุกคน ภารกิจสิ้นสุดของวันนี้ก็คือมาลวกมาล้างผักทุกอย่าง ที่นานสุดก็คือผักกูดนะคะ วันนี้ชิมไปแล้วด้วย ทำน้ำพริกกะปิกินกับก้านผักกูด โอ้ยอร่อยมากทุกคน ชิมไปแล้วประมาณลิตรนึงแหละ เนี่ยก็ถุงละ2 ลิตรนะคะ วันจะใส่ครึ่งถุงเอาไว้สำหรับแกงส้มหรือยำขนมจีนหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็ผักอื่นๆนะคะ ก็จะมีสะเดา สรุปว่าเยอะเกินกินครั้งหนึ่ง ก็ใส่ถุงไว้แบบนี้ อันนี้คือก้านผักกูดที่อร่อยมากชอบมากแบบนี้นะคะ แล้วก็ฟันสิงโตได้2ถุงเอาไว้แกงกับหอยแมงภู่ค่ะทุกคน นี่ก็คือผักโอ้ยภารกิจ ซึ่งตอนนี้นะคะ ยังต้มผักกูดอยู่เลย ยังไม่เสร็จง่ายๆ แต่พาทุกคนมาชมก่อนว่าเนี่ยแหละค่ะ ไปเก็บสนุกอย่างเดียว มันจะมาเหนื่อยตอนล้างเก็บใส่ตู้เย็น ทีนี้เราก็เอาใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ เอาล้างน้ำเย็นน็อกน้ำเย็นแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้น้ำแห้งสนิท เก็บใส่ตู้เย็นค่ะ เอาไว้แกง เอาไว้กินตลอดหน้าหนาวเลยจ้า
สำหรับวันนี้นะคะ ไปเก็บผักกูดรอบนี้ได้มา 7 ลิตร เราได้ทั้งแช่ช่องฟรีซเอาไว้กินหน้าหนาว แล้วก็ทำผักกูดดอง เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับชมคลิปผักกูดดองกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ